ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ Yaoi ทาสรัก จอมใจจักรพรรดิ สนมชาย ตอนที่ ยี่สิบห้า ในเวลานี้สตรีของวังหลังมีอยู่ทั้งหมดสามคนได้รับแต่งตั้งเป็นสนมควีบีหนึ่งคนและได้รับแต่งตั้งในตำแหน่งต่ำกว่านั้นอีกสองคน สนมฮยอนควีบีสนมยุนซุกบีสนมออมฮยอนบีคือชื่อตำแหน่งรวมกับชื่อสกุลของพวกนางทว่าสตรีเหล่านั้นล้วนยังไม่ได้ผ่านพิธีร่วมหอใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากองค์จักรพรรดิทรงเลื่อนวันร่วมหอไปเรื่อยๆกระทั่งฤกษ์วันร่วมหอที่มีอยู่เพียงไม่กี่วันถูกยกเลิกไป ด้วยเหตุนั้นจึงไม่มีทางได้ยินข่าวคราวการตั้งครรภ์จากพวกนางทั้งๆที่เป็นเช่นนั้นแต่ฝ่าบาทไม่เพียงแค่แต่งตั้งตำแหน่งให้ทาสชายต่ำต้อยผู้หนึ่งเท่านั้นยังถึงกับประทานตำหนักฮงฮวาให้อีกส่งผลให้เหล่าขุนนางทั้งฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหารต่างกังวลต่ออนาคตของราชวงศ์ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นกลุ่มคนที่กังวลเป็นพิเศษคือคนของมหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการ จาฮอนยอมพบเหล่าขุนนางที่ขอเข้าเฝ้าโดยลำพังตามลำดับจัดแบ่งอย่างเหมาะสมแม้จะสนุกสนานแต่อย่างไรพวกนั้นก็ล้วนเป็นคนของมหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการแพ็กมีกังทั้งหมด แต่ก็ยินยอมให้เข้าเฝ้าเฉพาะช่วงเว้นว่างจากการทรงงานภายในตำหนักฮงจองเท่านั้น วันนี้เองก็เช่นกันมีเสียงของขันทีรายงานดังมาจากนอกประตู ฝ่าบาท ท่านแม่ทัพมาถึงแล้วพะยะค่ะ ให้เข้ามา ทันทีที่ขันทีโชเอ่ยตอบรับแทนประตูก็เปิดออกพร้อมการปรากฏตัวของแม่ทัพบุรุษผู้นี้เป็นหลานของมหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการแพ็กมีกังก่อนตนจะขึ้นครองราชย์ไม่รู้ด้วยเหตุอันใดถึงขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งแม่ทัพได้เพราะตามข่าวลือที่ได้ยินมาคนผู้นี้ไม่ได้มีนิสัยเหมาะสมจะยืนในตำแหน่งเหนือผู้คนเช่นนี้ จาฮอนนั่งสบายอารมณ์อยู่บนเก้าอี้ข้างโต๊ะทรงกลมขายาวโดยมีข้าวของรูปร่างใหญ่โตอย่างแม่ทัพคุกเข่าคำนับเบื้องหน้า ถวายบังคมพะยะค่ะฝ่าบาท นั่งตามสบายแล้วเงยหน้าขึ้นเถิดข้าไม่ใช้ตำหนักฮวังระยงก็เพราะตั้งใจเช่นนี้ ขอบพระทัยพะยะค่ะ แม่ทัพจึงลุกขึ้นยืนและนั่งลงบนเก้าอี้ที่จัดห่างจากองค์จักรพรรดิเล็กน้อยจาฮอนทอดสายตาจ้องมองแทนที่จะเอ่ยวาจากับอีกฝ่ายและด้วยฐานะต่ำศักแม่ทัพจึงงอไม่บังอาจกล่าววาจากับฝ่าบาทก่อนจำต้องนั่งทนต่อสายตาน่าอึดอัดใจของพระองค์ต่อจาฮอนจ้องมองคนตรงหน้าอยู่เช่นนั้นครู่หนึ่งสุดท้ายก็ยิ้มบางๆแล้วเปล่งเสียงพูดคุย ท่านแม่ทัพ ข้าได้อ่านฎีกาที่เจ้าเขียนแล้วจากที่ได้ยินมาส่วนใหญ่ผู้เป็นทหารแต่กำเนิดมักไม่ค่อยมีพรสวรรค์ในด้านการอ่านเขียนแต่สำนวนการเขียนของเจ้ากลับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย ด้วยเป็นเนื้อหาที่เกิดจากความภักดีพะยะค่ะ ภักดีหรือหากพินิจดูแล้ว เจ้าก็นับว่าเป็นคนของจักรพรรดิองค์ก่อนจะว่ามีใจภักดีต่อเราอย่างนั้นหรือ กระหม่อมถวายเพียงความภักดีต่อฝ่าบาทพะยะค่ะ หลังได้ยินคำตอบและจ้องมองอีกฝ่ายค้อมคำนับรอยยิ้มบนใบหน้าก็พลันลบเลือนไปเมื่อแม่ทัพเห็นองค์จักรพรรดิจับจ้องตนอย่างมาดร้ายและเยือกเย็นจึงรีบคุกเข่าลงกับพื้น แพ็กมีกังผู้เป็นอาเคยกล่าวว่าจักรพรรดิองค์ปัจจุบันคล้ายคลึงกับปีศาจวันหนึ่งยิ่งนักหากรู้สึกเหมือนอีกฝ่ายกำลังแสดงคมเขี้ยวออกมาจงมอบลงเสียหาไม่แล้วตัวเจ้าจะถูกจับกิน ทันทีที่จักรพรรดิยังจาฮอนขึ้นครองราชย์ก็ทำการยึดอำนาจของสามฝ่ายด้วยดวงตาดุดันทั้งสองข้างที่เพิ่งเปิดปรือขึ้นจนทำให้มหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการแพ็กมีกังดำรงอยู่ในตำแหน่งแต่ไร้อำนาจไปตลอดชีวิตแพ็กมูกินเชื่อมั่นคำพูดของท่านอาอย่างหนักแน่นจึงสลักวาจานั้นเอาไว้ในใจ และตอนนี้ แม่ทัพแพ็กมูกินก็รู้สึกได้ว่าตอนนั้นก็หมายถึงเวลานี้ กระหม่อมภักดีด้วยความจริงใจพะยะค่ะฝ่าบาท เจ้าตัวไม่รอช้ารีบหมอบลงก้มตัวต่ำแนบหน้าผากสัมผัสพื้นด้วยกลัวว่าท่ามกลางบรรยากาศเช่นนี้แล้วอาจจะถูกตวาดใส่ได้ จาฮอนจ้องมองท้ายทอยของอีกฝ่ายก่อนจะเอ่ยขึ้น เจ้ารวมรวมคนของมหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการและตั้งใจจะฟื้นอำนาจของสามฝ่าย คิดว่าเราไม่รู้อย่างนั้นหรือ คำกล่าวนั้นทำให้กายของผู้เป็นแม่ทัพสั่นสะท้าน พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบทั้งการรวมตัวก็ดำเนินอย่างเป็นความลับที่สุดจดหมายก็รับส่งผ่านคนเหล่านั้นแล้วฝ่าบาททรงทราบได้อย่างไรกันแม่ทัพรู้สึกเย็นยะเยือกต้นคอคล้ายกังวลว่าพระองค์จะรับสั่งบั่นคอของตนเสียในทันที จาฮอนมองคนตัวสั่นเทาด้วยรอยยิ้มเยือกเย็นเพียงลองอย่างเชิงดูเล็กน้อยแต่กลับสั่นไหวดังต้นหลิวต้องลมแล้วจะฝากฝังการใดกับผู้ขลาดเขลาเช่นนี้ได้เล่าก่อนจะเดาะลิ้นให้ความโง่งมของมหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการอย่างไรก็ตามมันอาจไม่ใช่ความโง่เขลาแต่เป็นความไม่ตั้งใจหรือไม่ก็ไม่อาจรู้ได้เพราะเมื่อครั้นจักรพรรดิองค์ก่อน ถึงจะใส่ใจและไม่ระมัดระวังก็หาได้เป็นปัญหาอันใด ยามนี้เขาไม่เชื่อใจผู้ใดทั้งสิ้นนอกจากหน่วยฮวงระยงและขันทีโชโดยเฉพาะผู้เกี่ยวข้องกับสามฝ่ายก็ยิ่งแล้วใหญ่กบฏเสนาบดีฝ่ายพลาธิการการช่อฉลับหลับของฝ่ายมหาเสนาบดีฝ่ายโยธาธิการและด้วยการยึดครองอำนาจอย่างไม่คิดจะปิดบังของมหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการ หลังจากขึ้นครองราชย์ขณะจาฮอนเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษของทั้งสามฝ่าย ก็ได้พบบันทึกรายงานการตัดสินโทษทว่าบันทึกนั้นกลับน่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งจากการก่อกบฏของมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการจนถึงการลงโทษประหารมันผิดแปลกอยู่เล็กน้อย เหล่าทหารรับจ้างรวมตัวกันแน่นหน้าจวนของมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการแล้วกล่าวว่าได้รับเงินว่าจ้างจากผู้ใต้บังคับบัญชาของอีกฝ่ายทว่าไม่มีใครหาตัวคนผู้นี้ที่กล่าวอ้างว่าอยู่ใต้บังคับบัญชาของมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการพบเลยสุดท้ายจึงบันทึกไว้ว่าไม่อาจหาตัวต้นเหตุพบแม้จะเป็นไปได้ว่าอาจถูกกำจัดทิ้งหลังจบหน้าที่แต่มหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการที่เขารู้จักหาใช่คนเช่นนั้นไม่และไม่มีทางที่จะวางแผนก่อกบฏด้วยตัวเองเด็ดขาด ทว่าก็ได้แต่มองข้ามความเข้าใจนั้นไป แต่อย่างไรบันทึกรายงานการตัดสินโทษฉบับนี้กลับผิดแปลกเสียจนไม่อาจปล่อยผ่าน เดิมทีบันทึกการตัดสินโทษมีจุดประสงค์เพื่อไม่ให้มีผู้ใดได้รับความอยุติธรรมจากการถูกบิดเบือนความผิดจึงต้องมีการฟังคำให้การของพยานมากกว่าสามคนขึ้นไปและต้องให้โอกาสนักโทษได้แก้ต่างเกี่ยวกับคำให้การของพยานคนนั้นๆรวมถึงต้องรอเวลาให้กรมอาญาค้นหาคัดแยกหลักฐานอย่างถี่ถ้วนมากที่สุด ดังนั้นอย่างน้อยประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะสามารถดำเนินการตัดสินโทษได้ แต่เมื่อดูบันทึกการตัดสินโทษเกี่ยวกับการก่อกบฏของมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการแล้วมันเสร็จสิ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่วันโดยผู้เป็นพยานก็มีเพียงขุนนางกรมราชเลขายูจินมยองเพียงผู้เดียวเท่านั้นและไม่มีบันทึกเกี่ยวกับหลักฐานใดๆเพิ่มเติมด้วย ผู้รับรองการตัดสินโทษคือมหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการแพ็กมีกังผู้ได้รับมอบอำนาจจากจักรพรรดิก่อนไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลใดแต่ดูท่าอีกฝ่ายจะต้องการจบการตัดสินโทษนี้โดยเร็ว หลังจากได้เห็นสิ่งนั้นจาฮอนจึงเริ่มสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อกบฏคราวนั้นอย่างระมัดระวังทั้งขั้นตอนการตัดสินโทษจนถึงการตัดสินประหาร ระหว่างนั้นก็เข้าใจการเคลื่อนไหวของมหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการและพรรคพวก จาฮอนสืบทราบกระทั่งพรรคพวกที่มาเข้าร่วมกับอีกฝ่ายเพราะหลังจากจบสิ้นคดีการก่อกบฏของมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการคนเหล่านั้นล้วนมีทรัพย์สินทั้งมากน้อยเพิ่มพูนหรือไม่ก็ได้เลื่อนตำแหน่งทั้งสิ้น เท่านี้ก็เพียงพอให้คาดเดาได้แล้วคดีการก่อกบฏนั้นอาจจะเป็นการใส่ร้ายป้ายสี จาฮอนและมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการมีความสัมพันธ์ค่อนข้างสนิทสนมกันเขาขอคำปรึกษามากมายเกี่ยวกับการคลังของอาณาจักรและการเมืองการปกครองต่างๆจากอีกฝ่ายตลอดยามทราบว่ามหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการก่อกบฏเขาก็ได้รับความกระทบกระเทือนใจไม่น้อยและรู้สึกว่าถูกทรยศทว่าหากเป็นการใส่ร้ายหากไม่ได้เป็นกบฏจริงๆแล้วล่ะก็ เขาจะช่วยคืนเกียรติยศของมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการ และโซกังก็จะเข้ามาอยู่ในกำมือเขา เป็นการพบเจอกันด้วยความบังเอิญอย่างยิ่งก่อนจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วยูโซกังคือผู้ใดตนก็ถูกดึงดูดอย่างน่าประหลาดเขายังคงไม่เข้าใจว่าความรู้สึกเช่นนี้คืออันใดแต่เมื่อมองโซกังความปรารถนาความต้องการมักจะล้นทะลักออกมาเสียอย่างนั้น และไม่อาจจะรับมือกับความหวั่นไหวนั้นได้เลย แม้จะครอบครองด้วยการบังคับแต่อีกฝ่ายก็นับเป็นดอกไม้ที่ใครๆก็สามารถเชยชมหนำซ้ำยังถูกเชยชมไปแล้วอย่างที่ได้ยินมาอาจจะกลายเป็นปัญหาหากนำมาประดับไว้ในแจกันของตนแต่ก็ไม่มีอะไรทำให้เขาหนักใจ จาฮอนอ้างเหตุผลนั้นเพื่อให้ตนได้ครอบครอง โซกังเคยมั่นหมายกับโซยงธิดาของมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการยามเขาวงเวียนมาของคำปรึกษามหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการก็พอจะได้ยินเรื่องราวที่ว่าจะให้บุตรสาวออกเรือนกับบุตรชายของขุนนางกรมราชเลขายูจินมยองอยู่บ้าง และหากเป็นเช่นนั้นบันทึกการตัดสินโทษก็นับว่ายิ่งแปลกเข้าไปอีกไม่ใช่ว่ายูจินมยองกับมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการเกี่ยวดงกันหรอกหรืออีกทั้งยังบันทึกไว้ว่ายูโซกังบุตรชายของยูจินมยองเสียชีวิตในคุกแล้ว ตอนนี้เขามียูโซกังผู้เสียชีวิตในคุกตามคำกล่าวในบันทึกมาอยู่ในอ้อมกอดเพื่อประกาศว่าตนกำลังรักใคร่อีกฝ่ายยามเข้าพิธีแต่งตั้งถึงได้กระทำการเช่นนั้นแน่นอนว่าหนึ่งเป็นเพราะอีกฝ่ายงดงามอย่างมากจึงเต็มใจมอบจุมพิตและไม่ได้ใช้นามแท้จริงทว่ากลับใช้นามโซฮาที่ตนเป็นผู้ประทานให้ แต่ผู้คนที่รู้จักต่างก็ทราบดีว่ายูโซกังแห่งเรือนทาสหน่วยสามของกรมฝ่ายใต้หายตัวไป โดยมีองค์จักรพรรดิเป็นผู้พาตัวไป จาฮอนทำให้แม่ทัพอึดอัดเป็นอย่างมากด้วยการปล่อยให้ความเงียบโรยตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่งถึงค่อยๆเปิดปากอย่างเนิบนาบน้ำเสียงทุ้มต่ำทว่าเย็นชาคล้ายน้ำค้างแข็งดังผ่านลำคอออกมา หากเจ้าไขว่คว้าเพียงอำนาจของตนอยู่ล่ะก็ เราจะช่วยให้เจ้าได้ครอบครองอำนาจนั้นต่อไปเรื่อยๆ ฝ่าบาท หากกำต๊อกเอาไว้ทั้งสองมือแล้วจะถือดาบด้วยมือข้างไหนกันเล่า เจ้าจะต้องเลือกการพูดคุยคงจะจบเพียงเท่านี้ จบคำของจาฮอนประตูก็เปิดออกทันทีจนหน้าหวาดกลัวขันทีสองคนที่เป็นผู้เอ่ยรายงานกับทหารหลวงหน้าประตูก็ก้าวเข้ามา เชิญลุกขึ้นเถิดขอรับ เมื่อได้ยินคำกล่าวของขันทีแม่ทัพก็พยายามบังคับอาการสั่นเทาแล้วลุกขึ้นยืนจาฮอนอมยิ้มบางๆเฉกเช่นยามอีกฝ่ายเข้ามาในตอนแรกราวกับไม่เคยมีเกิดอะไรขึ้นผู้ต่ำศักดิ์ค้อมคำนับพร้อมทูลลา ถ้อยคำอันล้ำค่าของฝ่าบาทผู้เป็นบิดาของราษฎรกระหม่อมจะจดจำให้มั่นพะยะค่ะ ทันทีที่แม่ทัพแพ็กมูกินออกมาจากตำหนักฮงจอง ก็มุ่งตรงจากวังหลวงไปพบแพ็กมีกังมหาเสนาบดีฝ่ายตุลาการผู้มีศักดิ์เป็นอาด้วยเข้าไปหาช่วงปลายยามอยู่สองแล้วแพ็กมีกังจึงกำลังรับประทานมื้อเย็นอยู่แพ็กมูกินบอกเล่าอย่างคร่าวๆหลังอีกฝ่ายถามว่ามีเรื่องอันใด ฝ่าบาททรงทราบอยู่แล้วขอรับท่านอา ก่อนจะลู่ไหลลงเมื่อเห็นหว่างคิ้วของแพ็กมีกังขมวดมุ่นด้วยไม่อาจหยั่งเชิงได้ว่าฝ่าบาททรงรู้เรื่องเกี่ยวกับยูโซกังมากน้อยเพียงใดชายชราก็ฟาดเข้าที่ศีรษะของหลานชายอย่างแม่นยำไปทีหนึ่งและผุดสวาทด้วยเสียงดังก้องว่าไอ้ตัวไร้ประโยชน์ หนึ่งปีศาจทวันสัตว์ไร้กระดูกในจินตนาการที่ออกมาจากแดนลับแลมันเสแสร้งต่อหน้าเสือเมื่อเสือเข้าใจว่ากินและกลืนลงไปมันลงไปแล้วยามตกเข้าไปอยู่ในท้องมันก็จะกัดกินจากด้านในตัวเสือ สองยามอยู่ช่วงเวลาห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ช่อง Ma Fang Si เวยเยทาสรัก จอมใจจักรพรรดิ สนมชาย ตอนที่ยี่สิบหก ในเวลาเดียวกันองค์จักรพรรดิก็กำลังรับฟังคำบ่นของคันทีโชระหว่างเดินอยู่ในอุทยานด้านหลังของตำหนักคอนระยุง ฝ่าบาทจะเสด็จไปหาโซอีมามาที่ได้รับการแต่งตั้งแล้ว ทางประตูด้านหลังตำหนักเช่นนี้หรือพะยะค่ะ จะไปทางใดอย่างไรเสียปลายทางก็คือไปหาเขาอยู่ดีเจ้าจะซักไซ้อะไรนะ แล้วเรื่องสำรับสั่งการไปทางนั้นเรียบร้อยแล้วหรือ พะยะค่ะฝ่าบาท ดีแล้ว จาฮอนไม่ต้องการเดินอ้อมไปกลางประตูหน้าจึงเดินลัดผ่านอุทยานไปทางประตูหลังของตำหนักฮงฮวาแทนด้วยรู้สึกเสียดายเวลาที่ต้องเดินอ้อมไกลเช่นนั้น เขาบอกกับตนเองว่าการกระทำเช่นนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลสิ้นเปลืองเวลาทว่าในสายตาของขันทีโชแล้วกลับเห็นเป็นท่าทีของบุรุษผู้หนึ่งที่ออกวิ่งอย่างรีบร้อนเพราะต้องการพบสตรีคนรักโดยเร็วไม่มีผิดเพี้ยน แน่นอนว่าแม้จะรับรู้แต่วาจาเช่นนั้นก็ไม่ได้หลุดออกจากปากโดยปกติขันทีที่คอยอยู่ข้างกายฝ่าบาทย่อมไม่มีปากไม่มีหูขันทีโชจึงทำเพียงก้าวเร็วๆตามหลังขององค์จักรพรรดิไปทางตำหนักฮงฮวาเท่านั้น เมื่อจาฮอนมาถึงด้านหน้าประตูหลังของตำหนักฮงฮวาและก้าวเข้าไปด้านในเขาก็โบกมือเล็กน้อยเมื่อทหารยามเฝ้าประตูค้อมคำนับหลังเปิดประตูให้ผู้เป็นทหารยามทราบความหมายของท่าทางเช่นนั้นจึงปิดประตูลงแล้วคล้องกุญแจจากด้านนอก ภายในตำหนักฮงฮวาประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสีสันอย่างงดงามและสดใส แม้จะเป็นตำหนักที่ไม่เคยมีเจ้าของมาก่อนแต่ด้วยไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาในยามใดบ้างเหล่านางกำนัลจึงตกแต่งปัดกวาดอยู่เสมอทว่าจาฮอนกลับก้าวเดินโดยไม่หยุดชะงักเหมือนไม่คิดจะชื่นชมดอกไม้เหล่านั้นเลย ย่างก้าวของฝ่าบาททำให้เหล่านางกำนัลผู้ดูแลสนมโซอีต่างหลบหลีกทางพลางค้อมคำนับและนางกำนัลที่คอยเฝ้าหน้าประตูก็ทำการเปิดประตูออก ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามทันทีที่ประตูถูกเปิดออกจนครบจาฮอนก็แหวกม่านห้อยระย้าหน้าประตูออกด้วยตนเองแล้วก้าวเข้าไปด้านในแต่ครานี้ขันทีโชไม่ได้ก้าวตามทำเพียงค้อมคำนับอยู่หน้าประตู หากล่วงเข้ายามแฮหนึ่งกระหม่อมจะทูลแจ้งให้ทรงทราบพะยะค่ะ มองเห็นอย่างเลือนรางว่าฝ่าบาทผงกศีรษะรับเล็กน้อยผ่านม่านห้อยระย้าที่กลับคืนสู่สภาพเดิมขันทีโชจึงถอยไปยืนด้านหลังจากนั้นเหล่านางกำนัลก็ทำการปิดประตูทันทีทว่าประตูจะถูกปิดหรือไม่สายตาของจาฮอนก็จับจ้องอยู่ที่เดียวโดยไม่ได้หันกลับไปมองด้านหลังเลยสักครั้งแต่พูดว่าทำไม่ได้เช่นนั้นน่าจะถูกต้องกว่า เพราะสายตาของเขาถูกร่างบอบบางบนแท่นบรรทมสะกดเอาไว้ก่อนอีกฝ่ายจะลุกขึ้นมาคุกเข่าค้อมคำนับเบื้องหน้า อันที่จริงช่วงก่อนหน้านี้เขาต้องพบเจอเหล่าขุนนางไหนจะจัดการรับและตรวจดูฎีกาทั้งหลายยุ่งเสียจนไม่ได้มาหาโซกังเลยแม้จะส่งผ้าแพรเครื่องประดับรวมถึงดอกไม้ให้ทุกๆวันแต่นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ได้มาหาหลังจากพิธีอภิเษกยามอภิเษกก็มีผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวคลุมศีรษะเอาไว้จึงไม่ได้เห็นใบหน้าหวานที่ได้รับประทินโฉมและหลังพิธีอภิเษกเพื่อให้ได้ร่วมหอโดยเร็วจึงเลี่ยงธรรมเนียมการร่วมแท่นบรรทม จะอย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นครั้งแรกเช่นกันที่ได้เขาเห็นหน้าโซกังเต็มเต็มตาหลังจบพิธีอภิเษก ถวายพระพรพะยะค่ะฝ่าบาท ลุกขึ้นเถิด วันนี้จาฮอนก็ยังรู้สึกดีเมื่อได้ยินน้ำเสียงไพเราะจนทำให้ใจสงบรอยยิ้มบางประดับบนริมฝีปากโดยไม่รู้ตัวทันทีที่ถ้อยคำอนุญาตถูกเอ่ยออกมาโซกังจึงขยับตัวลุกขึ้นทว่าสายตากลับหลุบลงต่ำด้วยเพราะใครๆต่างก็ทำเช่นนั้นการบังอาจจ้องหน้าองค์จักรพรรดิก่อนได้รับคำอนุญาตนับเป็นเรื่องไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง เขาจ้องมองคนก้มหน้างุดจากทางด้านบนครู่หนึ่งเมื่อเห็นเส้นผมปล่อยสยายลงมาอย่างเรียบง่ายก็คาดเดาได้ว่าเหล่านางกำนัลจะต้องวิ่งวุ่นกันมากเพียงใด เมื่อได้รับแจ้งว่าตนจะมาจากทางอุทยานด้านหลัง หลังจากแต่งตั้งสนมผู้หนึ่งก็ถือเป็นชะตาของนางกำนัลกับขันทีที่จะต้องอยู่ร่วมกับสนมผู้นั้นไปตลอดช่วงชีวิต จึงทำได้เพียงดูแลให้งดงามอีกฝ่ายที่สุดในสายตาของฝ่าบาททว่าด้วยอุปนิสัยของยูโซกังแล้วคงจะไม่ยอมให้ตนถูกประทินโฉมเฉกเช่นสตรีทรงผมจึงกลายเป็นเช่นนี้แต่แน่นอนว่ามันถูกใจเขายิ่งนักและเมื่อสังเกตว่าไม่มีกลิ่นแป้งผัดหน้าก็ดูเหมือนการคาดเดาของเขาน่าจะถูกต้อง เงยหน้าขึ้น รับสั่งนั้นทำให้โซกังเงยหน้าขึ้นสบตาโดยไม่มีการตอบรับดูท่าริมฝีปากเองก็คงไม่ได้ทาชาติอันใดเช่นกันแววตาโศกเศร้าคล้ายเปล่าเปลี่ยวก็ยังคงไหลรินอยู่ภายในถึงแม้ไม่ได้ทาชาติบนริมฝีปากก็ยังคงแดงระเรื่อเหมาะสมกับใบหน้านวลเสียจนไม่อาจละสายตา นางกำนัลจากห้องเครื่องได้ยกสำรับเข้ามาเตรียมแล้วพะยะค่ะฝ่าบาทจะทรงเสวยเลยหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เจ้าได้เรียนรู้ตลอดเจ็ดวันนี้หรืออย่างไร พะยะค่ะ ร่างบางเพียงตอบรับแล้วก็เงียบไปอีกครา แม้จะไม่ชอบการป่าวประกาศว่าตนถูกรับเข้ามาเป็นสนมชายทว่าสุดท้ายก็บังคับแต่งตั้งประธานตำแหน่งให้ และทันทีที่จบพิธีอภิเษกฝ่าบาทก็ไม่ได้เสด็จย่างกรายมาหาเลยโซกังจึงได้ยินการกระซิบติฉินนินทาของเหล่านางกำนัลที่นำสำรับเข้ามารวมถึงคำโอดครวญของเหล่านางกำนัลที่ได้รับบัญชามาให้ทำหน้าที่ดูแลตน ฝ่าบาททรงแปรปรวนยิ่งนักพามาไว้ถึงตำหนักฮงฮวาแต่ก็ไม่เสด็จมาในไม่ช้าก็คงจะทรงนึกเสียดายที่ประทานตำหนักนี้ให้ด้วยเพราะยั่วยวนฝ่าบาทบนแท่นบรรทมจึงทรงเห็นเป็นคณิกาเชี่ยวชาญละสิทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องราวเหล่านี้ เรื่องราวซุบซิบนั้นไม่ว่าผู้ใดก็ล้วนได้ยินทั้งสิ้นทว่าพวกนางซุบซิบกันจากด้านนอก ดังนั้นหากเขากล่าวว่าอะไรออกไปก็คงจะถูกเรียกว่ามีนิสัยเสแสร้งอีก จึงได้แต่ทนรับฟังเงียบๆเท่านั้น โซกังต้องรับฟังถ้อยคำเหล่านั้นอยู่ตลอดเจ็ดวันถึงตนจะไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนกล่าวหาก็ตามแต่ก็พลันเกิดความรู้สึกน้อยใจ หากเพียงครอบครองด้วยความสำราญเมื่อจบสิ้นลงก็จะไม่มาหากันเช่นนี้เหตุใดถึงจัดพิธีอภิเษกและแต่งตั้งตำแหน่งให้ทรงธรรมเพื่ออะไรกัน แล้วถึงจะแต่งตั้งตำแหน่งก็ไม่เสด็จมาอีกทว่าอย่างไรแล้วทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของฝ่าบาทด้วยเหตุนั้น เพียงทาสผู้หนึ่งอย่างตนจะบังอาจกล่าวอะไรได้ ดังนั้นโซกังจึงกดความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ภายใน จาฮอนไม่มีทางรู้ว่าระหว่างที่ตนไม่ได้มาหามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ก็สัมผัสได้ว่าอีกฝ่ายคล้ายกำลังโกรธอย่างไรบอกไม่ถูกทั้งการแสดงความเคารพทั้งยามสบสายตาทั้งน้ำเสียงที่เอื้อนเอ่ยกระทั่งสีหน้าดูกระทบกระแทกชอบกล งั้นหรือนั่งลงเถิด พะยะค่ะ โซกังรอให้องค์จักรพรรดินั่งลงก่อนแล้วถึงนั่งตามจากนั้นก็ยกตะเกียบขึ้นคีบอาหารเข้าปากก่อนฝ่าบาทคำหนึ่งเมื่อเห็นท่าทางเช่นนั้นจาฮอนก็หัวเราะออกมาราวกับรู้สึกตลกขบขัน ระหว่างเคี้ยวอาหารร่างบางจึงเบือนสายตามาจ้องมองบุรุษที่กำลังหัวเราะตนแม้อยากจะเอ่ยถามว่ามีอะไรน่าขันเช่นนั้นหรือแต่เมื่อไม่นานมานี้ได้ทานเพียงแค่โจ๊กหรือไม่ก็อาหารอ่อนๆมาตลอด จึงใช้เวลาในการเคี้ยวแล้วก็กลืนอาหารนานกว่าแต่ก่อนเพียงแค่เห็นสีหน้าของโซกังจาฮอนก็รับรู้ได้ว่าอีกคนอยากจะกล่าวอันใด หลังจากข้าเข้ามาถึงเจ้าจะเอาแต่แสดงสีหน้าไม่พอใจแจ่มชัดทว่าการกระทำกลับน่าเอ็นดูยิ่งนัก ข้าจึงหัวเราะ พะยะค่ะ มิใช่ว่าเจ้ากำลังทดสอบพิษอยู่หรอกหรือ พะยะค่ะเป็นเช่นนั้น ช่างน่าเอ็นดู ได้เห็นว่ากระหม่อมกำลังทดสอบพิษ มันกลายเป็นน่าเอ็นดูได้อย่างไรหรือพะยะค่ะ ท่าทางเจ้าแสดงชัดว่าข้าไม่ชอบการดื่มยาพิษจะไม่ให้ข้าเอ็นดูได้อย่างไร โซกังดื่มน้ำจิบหนึ่งพลางจ้องมองร่างสูงด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ หากเป็นผู้อื่นคงได้ถูกผรุสวาทเสียงดังที่บังอาจใช้สายตาเช่นนั้นจ้องมองฝ่าบาททว่าการจ้องมองของโซกังกลับดูงดงามอาจจะเพราะทราบดีว่าอีกฝ่ายไม่ได้มีเจตนาใดๆแอบแฝงจาฮอนยอมปล่อยให้เรื่องราวดำเนินไปเช่นนั้น ร่างบางจึงเอ่ยขึ้นทั้งๆที่ยังไม่เปลี่ยนสีหน้า กระหม่อมได้ยินจากนางกำนัลห้องเครื่องว่าฝ่าบาทรับสั่งไม่ให้นางกำนัลทดสอบพิษเข้ามา และที่นี่ก็มีเพียงฝ่าบาทกับกระหม่อมเท่านั้น เช่นนั้นผู้ทดสอบพิษจะเป็นใครได้เล่า เราไม่เคยสั่งให้เจ้าทดสอบพิษมิใช่หรือแต่เจ้าก็ยังทดสอบด้วยตนเองเช่นนี้อย่างไรก็น่าเอ็นดูและควรชื่นชม จะให้ฝ่าบาทเสวยทั้งๆที่ยังไม่ได้ทดสอบพิษได้อย่างไรพะยะค่ะจัดเตรียมไว้ชุดเดียวเช่นนี้ คงไม่อาจปล่อยให้ทรงเฝ้ามองเพียงตะเกียบอย่างเดียวนั่นจึงเป็นหน้าที่ที่กระหม่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทันทีที่วาจาของโซกังจบลงจาฮอนก็ระเบิดหัวเราะออกมาเสียงดังกว่าเดิม ก่อนอีกฝ่ายจะบ่นพึมพำต่อว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เสียยังจะดีกว่าจนแน่ชัดว่าเจ้าตัวอารมณ์กำลังขุ่นมัวแต่ไม่สามารถกล่าวออกมาตรงๆจึงได้แต่บ่นพึมพำเช่นนี้ ไม่รู้ว่าไม่สบอารมณ์ด้วยเรื่องใดหากคิดดูแล้วกระทั่งถึงตอนนี้โซกังก็ไม่ได้แสดงเยื่อใยของความรักออกมาและคงไม่คิดจะแสดงมันออกมาด้วย หากตัดความรู้สึกรักใคร่ออกไปแล้วสิ่งใดกันที่ทำให้คนเราผงผางได้ถึงเพียงนี้กันเล่า หนึ่งยามแห้งเวลาสามทุ่มถึงห้าทุ่ม ช่อง Ma Fang Si เวยโยยทาสรัก จอมใจจักรพรรดิ สนมชาย ตอนที่ยี่สิบเจ็ด จาฮอนถือตะเกียบรอขณะเฝ้าสังเกตโซกังทดสอบพิษในสำรับจานที่สามเสร็จสิ้นเมื่อโดนสายตาจดจ่อเช่นนี้จึงรู้สึกกดดันอย่างยิ่งโซกังเคี้ยวอาหารช้าลงกว่าเมื่อครู่จ้องมองสำรับแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ ยายถึงถอนหายใจอย่างกลัดกลุ้มเช่นนั้นเล่า เรียกนางกำนัลทดสอบพิษเข้ามาไม่ได้หรือพะยะค่ะฝ่าบาท ไม่สบายใจที่ในสำรับอาจจะมีพิษอยู่หรือ ไม่ใช่พะยะค่ะแค่กระหม่อมคิดว่านางกำนัลทดสอบพิษยอดเยี่ยมกว่านักหากลองชิมทั้งหมดแล้วเกรงว่ากระหม่อมคงจะทานต่อไม่ไหว เพียงเท่านี้ก็ทานไม่ไหวยังจะนับเป็นบุรุษได้อย่างไร กล่าวตำหนิอย่างหยอกเย้าแต่เมื่อเห็นเรียวคิ้วของโซกังขมวดแน่นก็พลันหลุดหัวเราะออกมาเสียอย่างนั้นถึงไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดแต่กลับเพลิดเพลินยามเห็นอีกฝ่ายแสดงความรู้สึกมากมายออกมา ยามอบกอดทรงกระทำราวกับกระหม่อมเป็นสตรีทว่าช่วงเวลาเช่นนี้กลับถือเป็นบุรุษงั้นหรือพะยะค่ะ ร่างบางเก็บกลั้นลมหายใจไว้ภายในก่อนจะตอบโต้กลับหลังจากนั้นจาฮอนจึงเอ่ยรับสั่งด้วยเสียงดังไปทางด้านนอก ให้นางกำนัลทดสอบพิษเข้ามา พะยะค่ะฝ่าบาท พอใจเจ้าหรือยังเล่า ขอบพระทัยพะยะค่ะ แม้ฝ่าบาทจะเอาแต่ตำหนิตนอย่างหยอกเย้าอยู่เรื่อยแต่ก็รู้สึกได้ว่าสุดท้ายแล้วพระองค์คอยรับฟังทุกสิ่งที่ตนกล่าวทว่าเป็นถึงจักรพรรดิจะมาหลงไหลกับทาสเพียงผู้หนึ่งมันก็คงจะไม่ใช่โซกังพลันเจ็บแปลบในอกอย่างน่าประหลาดทั้งรู้สึกคันๆจนเผลอตัวยกมือสัมผัสหน้าอกทั้งๆที่ยังขมวดคิ้วมุ่น จาฮอนยังคงไม่ได้ละสายตาจากโซกังไม่ใช่สิต้องเรียกว่าทำไม่ได้ต่างหากทั้งเรียวคิ้วขมวดชิดทั้งใบหน้ากระจ่างใสทั้งริมฝีปากแดงระเรื่อกระทั่งต้นคองามและขาวกระจ่างเนื่องจากร่องรอยดอกไม้ที่ตนประทับไว้เลือนหายไปสิ้นแล้วเขาไม่อาจละสายตาจากทั้งหมดนั่นได้เลย ตั้งแต่คราแรกที่พาอีกฝ่ายมาไม่สิตั้งแต่ครั้งแรกที่พบหน้าจนกระทั่งถึงตอนนี้เขาไม่อาจเข้าใจการกระทำของตนเลยถึงจะพยายามสร้างเหตุผลให้เข้าใจไปอย่างนั้นแต่ความเข้าใจกับสิ่งนั้นมันเป็นคนละเรื่องกัน ความเงียบงันไหลผ่านพวกเขาอยู่เช่นนั้นครู่หนึ่งก่อนเสียงเอ่ยรายงานจะดังมาจากด้านนอก นางกำนัลทดสอบพิษมาถึงแล้วพะยะค่ะ ให้เข้ามา จากนั้นประตูก็เปิดออกอย่างแผ่วเบาเมื่อเข้ามาแล้ว นางกำนัลทดสอบพิษก็ค้อมศีรษะลงขยับไปยืนด้านข้างโต๊ะทรงกลมระหว่างทั้งสองคน นางถือถ้วยใบเล็กกับตะเกียบและค่อยๆทดสอบพิษจากสำรับทีละอย่างเงียบๆเดิมที่การเคี้ยวช้าๆไม่ให้มีเสียงดังออกมาเป็นกฎยามทดสอบพิษทว่านางไม่อาจทำเช่นนั้นได้ด้วยเพราะบรรยากาศอันไม่ปกติระหว่างโซอีมามาและฝ่าบาท โซอีมามาใบหน้าแดงซ่านหลุบสายตาลงต่ำส่วนฝ่าบาทก็ทรงจ้องมองโซอีมามาด้วยแววตาลุกโชนราวกับจะอุ้มไปยังแท่นบรรทมเสียในเวลานี้ นางกำนัลทดสอบพิษอยากรีบไปห้องเครื่องแล้วเล่าเรื่องนี้เพราะคนงานของห้องเครื่องและเหล่านางกำนัลกำลังพูดถึงเรื่องที่โซอีมามาได้รับการแต่งตั้งเพราะความแปรปรวนของฝ่าบาท ดังนั้นทันทีที่เสร็จสิ้นพิธีอภิเษกฝ่าบาทจึงไม่ทรงเสด็จมาหา และเมื่อคิดได้ว่าร่างบางเป็นบุรุษที่ไม่สามารถให้กำเนิดทายาทพระองค์ก็คงจะยึดตำแหน่งคืนในเร็ววันและส่งไปอยู่ที่อาราม ทว่าดูจากวันนี้แล้วคงจะไม่มีทางเกิดเรื่องเช่นนั้นเป็นครั้งแรกที่ฝ่าบาททรงรับสำรับในตำหนักของพระสนมและครั้งแรกที่นางได้เห็นพระองค์ทำสายตาเช่นนั้น ทันทีที่นางกำนัลทดสอบพิษจากจานสุดท้ายเสร็จสิ้นจาฮอนจึงเอ่ยปากขึ้นในทันใด ออกไปได้แล้ว เพคะฝ่าบาท หลังจากตอบรับนางก็รีบผลัดตัวจากไปอย่างรวดเร็วเมื่อออกมายืนนอกประตู นางก็พรูลมหายใจโดยไม่ให้ด้านในได้ยินจากนั้นก็ขยับก้าวย่างอย่างรีบเร่ง อีกด้านหนึ่งทันทีที่นางกำนัลทดสอบพิษออกไปจากตำหนักจาฮอนกับโซกังจึงเริ่มทานอาหารกันอย่างเงียบๆโซกังทานอย่างเนิบนาบไม่นานก็วางตะเกียบลงแล้วใช้เวลาขบเคี้ยวอยู่ครู่หนึ่ง ทั้งสองคนดื่มน้ำเมื่อจบสิ้นการทานอาหารจาฮอนมองดูโซกังล้างปากด้วยน้ำชาก่อนจะลุกขึ้นจากที่นั่งด้วยน้ำชาอุ่นๆส่งผลให้ริมฝีปากอิ่มยิ่งดูมีเลือดฝาดพลันทำให้ร่างสูงรู้สึกกระหายน้ำขึ้นมาเสียอย่างนั้น โดยทั่วไปแล้วผู้อ่านตำราและเขียนอักษรมักต้องหักห้ามใจต้องทำอารมณ์ให้สมดุลคงไว้ซึ่งความสง่างามในทุกๆขณะท่านพ่อมักจะกล่าวเช่นนั้นอยู่เสมอ ครั้นศึกษาจากตำราของเหล่านักปราชญ์ในอดีตก็ล้วนเป็นเช่นนั้นด้วยเป้าหมายคือจะต้องมีความรู้สึกอย่างพอประมาณอย่าปล่อยให้ปัญญากับความรู้สึกอยู่คู่ขนานกัน กระทั่งยามท่านแม่จากไปก็ยังคงเป็นเช่นนั้น ทว่าจักรพรรดิผู้ยืนอยู่เหนือบัณฑิตและทหารทั้งหลายสามารถทำสายตาเช่นนี้ได้อย่างไรกัน และขณะนั้นโซกังก็พลันรู้สึกคุ้นพระพักตร์ของฝ่าบาทอย่างไรบอกไม่ถูกราวกับเคยพบที่ไหนมาก่อนรู้สึกเหมือนเคยสบตาคู่นั้นจากที่ไหนสักแห่งมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยพบกันมาก่อน ร่างบางพยายามค้นหาในความทรงจำว่าอาจจะปรากฏใบหน้าของอีกฝ่าย ทว่าจาฮอนกลับไม่ยอมปล่อยให้ทำตามใจด้วยการพูดโพล่งราวกับเด็กน้อยถูกแย่งชิงของ ไม่พอใจในจุมพิตของข้าอย่างนั้นหรือ หาใช่เช่นนั้นไม่ ไม่ใช่หรือแล้วเช่นนั้นเหตุใดถึงผลักออกเล่า ฝ่าบาททรงเคยจุมพิตกับสตรีหรือไม่พะยะค่ะ ใหญ่จึงถามเช่นนั้น จาฮอนพลันฉุนเฉียวขึ้นมาทันทีผู้เอ่ยชมบอกว่าตนทำได้ดีมีเพียงนางกำนันและขันทีของฝ่ายในเท่านั้นเมื่อครั้นเรียนรู้เกี่ยวกับการร่วมหอตอนเป็นรัชทายาทนอกเหนือจากนั้นก็ไม่เคยลองมีสัมพันธ์กับสตรีหรือบุรุษอีกเลยยูโซกังถือเป็นคู่สัมพันธ์คนแรก ด้วยเห็นจักรพรรดิองค์ก่อนลุ่มหลงในสตรีมาก ดังนั้นจะสัมพันธ์กับสตรีหรือสัมพันธ์กับบุรุษไม่ว่าอย่างไรก็จะคอยถอยห่างออกมาทั้งยังไม่เคยพึงใจจะร่วมหอกับสนมควีบีฮยอนบีและซุกบีที่มีอยู่ตอนนี้ด้วย จาฮอนรู้สึกขัดเขินอย่างไรบอกไม่ถูกราวกับว่าอีกฝ่ายได้รับรู้ความไม่ประสาของตนและเพื่อไม่ให้สังเห็นใบหน้าร้อนวูบจึงได้ก้าวถอยออกมาสองก้าวแล้วหันกายหนีเสียตั้งแต่ตอนนี้ โซกังจ้องมองแผ่นหลังของฝ่าบาทพลางอดกลั้นเสียงหัวเราะเอาไว้ชีวิตก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่อาจแสดงความคิดของตน ดังนั้นจึงคิดว่าตนสูญเสียเสียงหัวเราะไปแล้วทว่าเวลานี้กลับหัวเราะออกมาเมื่อคำถามของตนทำให้ฝ่าบาทคล้ายมีบางอบางค้างคาใจจนแสดงท่าทีตอบรับอย่างน่าเอ็นดูดูท่าคงจะถามจี้จุดสำคัญเสียแล้ว หากจดจำได้ถูกต้องปีนี้องค์จักรพรรดิก็สามสิบชันษาแล้วเดิมทีช่วงอายุแต่งงานคือยามล่วงพ้นยี่สิบชันษา และหากใคร่ครวญพินิจคำถามของตนก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำให้อีกฝ่ายต้องขัดเขินเช่นนั้นผ่านมาตั้งสิบปีจุมพิตเพียงปีละครั้งก็นับได้เป็นสิบครั้งแล้วมิใช่หรือ โซกังค่อยๆลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วเดินอ้อมไปยังเบื้องหน้าของฝ่าบาทเมื่อสีหน้าเคร่งเครียดปรากสู่สายตาก็เผลอหลุดหัวเราะออกมาทันทีเจ้าของสีหน้าละลาลังจึงเอ่ยพึมพำ ห้ามหัวเราะ คิดว่าเจ้าปลอดภัยแค่ไหนกันเชียวถึงได้หัวเราะออกมาเช่นนี้ ก็กระหม่อมอยู่เบื้องหน้าเป็นฝ่าบาทนี่พะยะค่ะ หากอยู่ต่อหน้าข้าจะหัวเราะเช่นนั้นก็ได้งั้นหรือไร้มารยาทนัก แม้ไม่ได้ออกดอกออกผลเป็นเพียงดอกไม้ไร้กลิ่นหอมของวังหลังทว่าหากผีเสื้อบินมา ก็เพียงวิงวอนสายลมพัดพาให้กลีบดอกปลิวไหว เช่นนั้นอย่างไรก็ย่อมถูกมองเห็นมิใช่หรือพะยะค่ะ จาฮอนคิดจะส่งวาจาติเตียนแก่ร่างบางไม่รู้เหตุใดถึงพลันคิดว่าตนอาจจะพลาดช่วงเวลาที่อีกฝ่ายยังไม่พลีบานโซกังเรียกขานตนเองว่าเป็นดอกไม้ของเขาทั้งยังหัวเราะออกมาเช่นนี้ความคิดที่จะต่อว่าจึงสลายหายไปสิ้น ช่างเป็นเด็กฉลาดเฉลียวเสียจริงคงจะถูกต้องดั่งคำกล่าวว่าอุปนิสัยที่ติดตัวมาแต่กำเนิดไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ ดวงตาวาดโค้งด้วยรอยยิ้มช่างงดงามอย่างยิ่งจนจาฮอนสูญสิ้นทั้งวาจาเอื้อนเอ่ยทั้งจิตวิญญาณขณะจ้องมอง โซกังเองก็มองศพพระเนตรของฝ่าบาทขณะนึกถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นเพราะร้านสวมอาภรณ์และชั้นในก่อนหน้านี้อีกฝ่ายกระทำต่อตนที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งอย่างรุนแรงแต่หลังจากนั้นก็ยังดึงดันไต่ถามกระทั่งได้ฟังเหตุผลของการสวมใส่ชั้นในพอได้ฟังว่าตนขลาดเขินที่ส่วนนั้นตื่นตัวอยู่ทุกครายามอาภรณ์ปัดผ่านพระองค์ก็หัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี ถึงอย่างไรก็เป็นบุรุษที่ดื้อดึงและใจแคบทว่าด้วยความไม่ประสาเรื่องนี้จึงกลายเป็นเช่นนั้น